Nene Tanaka เกิดวันที่ 20 กันยายน 1992 ตอนนี้อายุ 30 ปีเกิดที่ประเทศญี่ปุ่น ส่วนสูง 151 เซนติเมตร สัดส่วน 95-60-80 หน่วยเป็นเซนติเมตร เข้าวงการมาตอนปี 2020 จนถึงตอนนี้ Nene Tanaka นางเอก AV สาวสวยที่แฟนๆ ชื่นชอบคนนี้เข้าวงการอาจจะช้าไปหน่อย เพราะมาเข้าวงการตอนอายุ 28 ปี แต่ก็นะ วงการนี้ใครมีเสน่ห์ก็มาได้หมด ไม่ว่าจะอายุเท่าไรก็ตามที แล้วอายุ 30 ของเธอว่ากันตามตรงหน้าเด็กแบบนี้ ใครก็คิดว่าไม่น่าจะถึงเหมือนกัน โครงหน้าเป็นทรงวงรีสวยงาม หน้าผากเนียนกริบมาก แม้จะไม่กว้างมากเท่าไร แต่ก็ถือว่าโอเคทีเดียว คิ้วบางแต่โค้งขึ้นสวยงามกำลังดี ดวงตานี่ดีเลย เป็นคนที่ดวงตาสองชั้นกลมโตมาก แววตาสีดำของเธอจัดว่ามีเสน่ห์สุดๆ ไม่แปลกที่มองแล้วเหมือนถูกดูดเข้าไปหาแบบฝืนไม่ไหว จมูกดั้งโด่งกำลังดีเป็นธรรมชาติ ปากเล็กแต่ริมฝีปากอวบอิ่มสีชมพูได้เรื่องอยู่หุ่นกันบ้าง บอกเลยว่าแม้จะเป็นสาวตัวเล็ก แต่หุ่นกลับตันไปหน่อย จุดเด่นของเธอคงเป็นหน้าอกที่เราว่าเกินตัวมาเยอะเลย ทั้งหุ่นดีหน้าอกใหญ่ แน่นมาก ไม่มีย้วยเลย หน้าท้องก็เรียบเนียนดี เอวเว้าเข้าหากันสวยงาม เป็นหุ่นสาวทรงนาฬิกาทราย สะโพกก็ใหญ่ กลมเนียนเด้งหน้าตีเหลือเกิน อันนี้ชอบ ผิวขาวเนียนแบบไม่มีที่ติตามสไตล์สาว ญี่ปุ่น